สวัสดีครับเพื่อนๆชาว FC นะครับผม วันนี้นะฮะ อ้าว จุบุ
เอ้าพี่พีว่าไงครับพี่
มีทำอะไรครับเนี่ย
มาดูความคืบหน้าของ 90 Camping Car แล้วผม
สวยๆเลยเนาะ
ถูกต้องครับพี่
ใกล้เคียงละ
ใกล้เคียงครับผม
ผมใกล้เคียงความจริงแล้วนะฮะมาดูเสาพี่ก่อนน้องเอกดูดิ เสานี่พี่ตั้งตรงมากนะเห็นไหมเนี่ยดูดิ นี่ฮะ
เป๊ะครับผม
ดูเลยฮะ ดูความตรงของเสาซะก่อน
แม่
โอ้โห
เดี๋ยวช่างเลย
อย่างกับใช้เลเซอร์ยิงบอกเลยนะครับ
ครับผม
ใกล้ความเป็นจริงแล้วนะฮะมีประมาณ
ต้อง
80% แล้วนะครับเห็นบ้านไหมเห็นบ้านไหมเดี๋ยวเราจะทุบด้านข้างออกนะครับแล้วใส่ห้องกระจก
ครับผม ครับพี่พี ครับผม
ขายพวก ญี่ปุ่นแท้ๆเลยนะครับของที่หายากของคลาสสิกเนี่ยต่างๆนานาเลยครับ
อืม ครับพี่พี
ตรงนี้จริงๆพี่ตั้งใจทำไงรู้ไหมอ้าวนี่นิวไปไหนมา
ไปพอดีพาลูกค้าไปลองรถมา
อ๋อเลยครับผม
เห็นว่ามาจากไฟแนนซ์
พี่ตั้งใจเลยว่าตรงเนี้ยเดี๋ยวพี่จะแยกโซนออกมานะครับ
ครับผม
รถสวยรถคลาสสิกนะครับรถ 90 รถหายากนะครับรถแปลกๆนะครับหรือว่ารถดัดแปลงในที่นี้คือหมายความว่า wide body สวยๆแต่ไม่ได้ผิดกฎหมายนะ
ครับผม
อย่างเช่นว่า A31 มาเป็นสกายไลน์อะไรพวกเนี้ยเรา wide body ด้วยอะไรด้วยเดี๋ยวมาดูกันมีแน่นอน
รอชมครับผม
อย่างมาด้าการ์ตูนเหมือนกัน
มาได้
สตาร์เลตมิลาดอะไรที่มันดูแปลกๆน่ารักเนี่ยเดี๋ยวจะมารวมตัวที่นี่บอกเลยฮะสวยจริงๆมีมอเตอร์ไซค์ด้วยคลาสสิกด้วยอะไรมีล้อขายหมด
จัด
ยกเว้นเรือกับเครื่องบินอย่างเดียวฮะ
อืม
เดี๋ยวมาดูกัน ก็ไม่แคบนะ เดี๋ยวมาดูกันเพื่อนๆนะครับ
ครับผม
สถานที่ตั้งอยู่ตรงไหนน้องเอ็กซ์
อยู่ตรงถนนเลียบทางด่วนโรงเรียนสวนกุหลาบธนบุรีครับพี่พีอยู่ตรงเสากิโลเมตรที่260ครับผม
ข้างหลัง จะนั่นเองเนาะนี่ครับนี่เต็นท์พีพีเราอยู่ตรงนี้นะเข้ามาประมาณสัก20
ใช่ครับพี่ ครับ
เมตรนึงอ่ะก็ใกล้ๆกัน
ถนนติด สะดุดล้มสองทีก็ถึงแล้ว
ครับผมกลิ้งมา2 รอบก็ถึง
เอาเลย
ตอนนี้ก็จอดลากไปถึงนู่นแล้วนะฮะ
ครับผม
นี่ด้วยนะครับ ตรงนี้นี่เป็นรถของเราหมดเลยนะ เนี่ยฮะโอ้โหเยอะจริงๆบอกเลยน้องเอ็กซ์
ครับพี่
นี่ถ้าเราไปแขวนมันต้นไม้ได้คันละต้น2 ต้นเนี่ยเราขึ้นไปแขวนแล้วนะ
ใจเย็นครับพี่รถไม่ใช่มะม่วง
แอะแห่ เนี่ยอะไรไม่บอกพี่เลยอ่ะดูสิฮะโอ้โหเยอะจริงๆนะครับ ทะลุกันไปถึงนู่นแล้วนะฮะ
ครับผม
ที่เห็นเก้าอี้นี่ไม่ต้องแปลกใจนะครับเพราะว่าแถวนี้น้องหมาเยอะฮะ
เจ้าตูบเจ้าตูบ
ก็เลยมาวางกันมันจะนิดหนึ่งนะครับ
ครับผม น้องสมเลย
เราจะไม่ทำร้ายเพื่อน
ร่วมโลก
ลมโลก
ร่วมโลกด้วยกันนะครับ
โอเคครับผม
นี่ฮะโหเยอะจริงๆนี่ครับด้านหลังเรา
อืม หาได้ถึง
โหเยอะมากๆนะครับดูเลยฮะ เต็มไปหมดแล้วครับ วันนี้ก็รถเข้าหลายคันด้วยนะครับ
ถูกต้อง
เนี่ยมี Vios มี City นะครับ
นี่
เข้าศูนย์
เพิ่งเอาเข้ามาครับผมวีออสครับผม
สวยๆเลยเนาะ
ถูกต้องเพิ่งเอาเข้ามาวันนี้เลย
มือเดียวเลยฮะ
ใช่เลยครับมือเดียวป้ายแดง
และอีกมือหนึ่งฮะ
อีกมือนึงจับพวงมาลัยแอะ
นี่ครับทีเด็ดของเรา บอกเลย Transformer ชัดๆคันนี้รีวิวไปแล้วเดี๋ยวไปติดตามใน YouTube ได้
ถูกต้อง ครับผม
คันนี้ก็เป็น7ที่นั่งนะครับอันนี้เป็น APV
ใช่แล้ว ครับพี่พี
นี่ก็อีกหนึ่งดาวเด่นแกรนเวียนี่ดีกว่ายากุซ่าญี่ปุ่น
บูเบิร์ด
บูเบิร์ดซันรูฟด้วยจุบุ
ใช่แล้ว
โอ้นี่ก็ไหลไปเยอะเลยนะ
ห้องจริงๆครับผม
อ๋อมี CRV ด้วยสีขาวเพิ่งเข้ามา
ครับพี่พี ใช่แต่งตัวนิดนึง
เดี๋ยวมาดูกันนะฮะ มาด้า3 แคมรี่นะครับตัวนี้แอบน่ารักมากนี่รถอาราเล่ป่ะเนี่ย
<laughs>
คันนี้เป็นนิสสันมาร์ค K11 นะหายากมากๆโปรตอนนะครับฟอร์ดอันติสโอ้โห
อารมณ์แบบมัดใช่ครับผม
เยอะจริง
เยอะจริงๆครับพี่
ๆเยอะจริงๆอ่ะไม่เป็นไรก็เดี๋ยวเอาเท่านี้ก่อนดีกว่านะครับเดี๋ยวก็ฝากเพื่อนๆไว้ด้วยนะครับมีโต๊ะสนุกให้เล่นด้วยนะอย่าลืมนะครับ
มีทุกรุ่นทุกสมัยครับผมทุกยุค ครับ ครับผม
มีอะไรก็ติดตามในเพจร้านเราได้นะครับ
ต้องไว้พี่
การเคลื่อนไหว
มีแอดมินคอยตอบตลอด
รถราเข้าใหม่เข้าเก่ามีในฝ่าย FC ไหม
ก็ฝากกดไลค์กดแชร์หน้าเพจเฟซบุ๊กผมชื่อ PP Auto Car2 Channel ไว้พี่
ในช่อง YouTube เราเนี่ยนะ
ถูกต้องครับ
ชื่อเดียวกันเลยขอบคุณมากน้องเอ็กซ์เจอกันพี่นะน้องเอ็กซ์ขอบคุณมากครับ